สวัสดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดกาฬสินธุ์แหละครับเอางัวเข้าตลาดหลายครับบ่ต่ำกว่า 1,500 ตัวนะครับแต่ละ นัดนะครับก็ถือว่าหลายนะครับ หลายหลากหลายเลือกนะครับเด้อตลาดนี้ใหญ่นะครับเอา พี่น้องก็อยากมาเบิ่งก็อยู่อำเภอสมเด็จครับทางออกไป สกลนครนะครับตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมเด็จ นะครับพี่น้องมาก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นเลยเอาแวะเข้ามาเบิ่งนะครับเด้องัวหลาย นะครับแต่ละนัดนี่เอาตัวใกล้ๆก็นี่ อ้าวนี่สวัสดีครับ
ครับ
นี่เอานี่ใหญ่ๆนี่ ชึบ อ้าว ถามก่อน <laughs> เปิดเท่าไหร่
33ครับ
33ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ตัวหนึ่งครับ
ตัวเดียวบ่ ได้ลูกตัวเดียวเนาะแยกไปแล้วเนาะ33,000สูงประมาณจัก140ฮอดบ่
130
135ขึ้นเนาะ135ขึ้นเอา แม่ลูกเดียวก็ถือว่าในสมบูรณ์อยู่ครับบือลึงได้เอาทั้งใต้ดีเนาะ ขาทกขาถอนบ่ได้เนาะ เอาเป็นตะเลียงกันเด้อครับเด้อเอาไปเลี้ยงประกันเด้อให้ลูกดีอยู่นี่
กันเบิด
เอาให้ลูกตัวเดียวนะครับเด้อลูกตัวเดียว บ่มีตำหนิหยัง ถกถอนบ่ได้ขาถกขาถอนบ่ได้ลูกสวงดี ลำตัวดีเพิ่งให้ลูกตัวเดียวนะครับเด้อในราคา 33,000เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นยังน้อยก็ได้หาอยากเบิ่งเอาย้อนแสงอยู่บ่นี่นะครับเอาเป็นตะเลียงอยู่ครับเป็นตะเลียงอยู่ สีแดงเด้อสีแดงเนาะสีแดง
แดง
33 33,000ยังต่อรองได้อีกว่าไว้ซื่อๆ ต่อได้เนาะ
ครับ
เบอร์โทรครับ
083
083
662
662
8606
8606 33,000ต่อรองได้ได้ลูกเดียวสีแดงเป็นตะเลี่ยงเอานี่ห้อยหยังครับ
ห้อยสาครับ
ห้อยสาจากไสครับนี่
กันทละครับ
โอ้กันทราวิชัยสารคามเอางัวงามอยู่กันทราวิชัยเนาะ
งามตัว
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ สวัสดีครับ ของห้างๆนี่เท่าใดนี่ 16,000 ขายลูกออกไปแล้ว
ขายลูก15
เดี๋ยวเด้อ สีมันย้อนแสง ขายลูกไปแล้ว เหลือแต่แม่ ได้ลูกมาจากโตครับ
ลูกตัวแรกครับ
โอ้ได้ลูกเดียว
ครับพ่อลูกแรก
บ่เป็นสีแดงครับแต่บ่ลูกเพิ่น
สีแดงยิ่งขึ้น
สีแดงยิ่งขึ้นเลย เอาไปแล้ว
ขาย 15,000
อ๋อให้ลูกดีเด้อสันเด้อเอาของห้างๆนี่นะ เอา 16,000 ได้ลูกมาตัวหนึ่งเพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะถามความสูงเพิ่นจักหน่อย ถามจักหน่อยความสูง ฮะ
30 กว่า
130 บวกเนาะเอาแต่ว่าโค้งๆนี่เด้อจะว่าได้ให้ลูกดีเด้อนี่ <laughs> ราคากับบ่แพงนะครับเด้อเอาของแท้เลย
มาขายกันที่ 14,000
ขาถกขาถอนบ่มี
ขายถอนไข่ซื่อ
ให้ซื้อๆเอามาขึ้นนี่นะครับเอา ว่าไว้ 16,000
ขายผมจะขาย 14,000
แต่ว่าบอกมองดีขายเลย 14,000 14เอาว่าไว้46เนาะแต่ว่ามองดีขาย14ห้างๆนี่
500บ่ขาย
ให้ลูกดีด้วยห้างๆนี่เอา หมดแล้วบาดนี่
500บ่ขาย
หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่ตัวเดียวนี่บ่ ได้ตัวเดียวนี่บ่
ครับผมว่าแม่ครับลูก
โอ้เอาเบอร์โทรครับบาดนี่
บ่โทรมายังไงบอกแล้วนะ
โอ้พี่บอกเบอร์โทรจ้ะพี่ เอา093 439 0536แมรี่จังหารทีมงานแมรี่จังหารเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เมื่อนี้
เมายี่พอหมื่นกว่าบาท
เถือกเมื่อนี้ ว่าไว้ 16,000แต่ว่าหมองที่ขาย 14,000 เอาทีมงานแมรี่เด้อจากจังหาร101ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ เอาของเฮาบ่นี่บ่ ใหญ่ๆนี่บ่ แม่กับลูกบ่ครับบ่
บ่แม่มัน
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
37,000
โอ้ 37,000 37,000 เพิ่นอันนั้นบ่เป็นลูกเพิ่นบ่ โอ้บ่ โอ้นี่เป็นเพิ่นเป็นมันแล้ว
เป็นมันแล้ว
โอ้ 37,000
อันเนี้ย
เอาตัวนี้นี่ตัวผู้บ่นี่
ตัวนี้ 17,000
17,000ตัวผู้ แม่น้อยนี่ก็แม่นบ่นี่
ตัวนี้ 8,500
เอาตัวนี้ 17,000ตัวนี้ ตัวน้อยๆนี่ 8,500นี่ ตัวเมียหรือตัวผู้ล่ะนี่
ตัวเมีย
เอาตัวเมียบ่นี่ อ๋อ 8,500บ่ถึงหมื่น
บ่แล้ว
สูงประมาณเมตรหนึ่งนี่ล่ะ เมตร 10อยู่ดอกเนาะ นี่ได้น้อยๆนี่เด้อบ่ถึงหมื่น
บ
<laughs> เป็นตัวเมียนะครับเด้อบ่ถึงหมื่น
่ บ่ถึงหมื่น
เอาหาใช้ได้นี่เอาบ่ถึงหมื่นนั่นนี่เด้อ <laughs> นี่เอาตัวเมียนะครับบ่ถึงหมื่น เอาเสียงก็ดี <laughs> เอาแต่ว่าตัวนี้ 17,000 เนาะ
ตัวนี้ 17,000
ตัวนี้ตัวผู้ด้วยครับ 17,000 ตัวนี้เป็น
37,000
37,000 เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
085
085
46
46
77
77
840
840ห้อยหยังครับบัดนี้
ห้อยบาน
ห้อยบาน จากไสละบัดนี้
จากย่างตลาด
ย่างตลาด น่าสนใจเท่านี้นี่บ่ถึงหมื่น
ต่อรองได้
ห้อยเสียงคือดีแต่แปดเท่าไดก็นี่
8,500
85ได้เนี่ยเด้อ85นี่85เอาบ่ถึงหมื่น ถูก ห้อยบานนี่แหละเนาะ เอาขอบคุณหลายๆด้วยครับ ต่อรองกันอยู่ แม่นี่ของผู้ใดสวยๆนี่ แม่สวยๆนี่ของใครเอ่ย
จักได้จ้ะ
เอาไปใส่ละบาดนี่
ไปใส่
เพิ่นผูกไว้อยู่บ่นี่
ค่ะ
เอา ไปทางใดล่ะแม่สวยๆนี่
วันว่าสาขาสั่นก็แล้วกันครับ
ผมบอกว่าพ่อใหญ่ถาขาสั่นก็แล้วกัน
เออขาสั่น
กำลังต่อกันอยู่นี่
เออ
เอา มาผูกแล้วไปทางใดล่ะบาดนี่ แม่นบ่ของไทเฮาบ่แถวอยู่งามๆนี่ ไปทางใดล่ะ แม่นของเฮาบ่นี่
บ่ครับ
บ่แม่น โอ้เจ้าของไปทางใดล่ะบาดนี้ โอ้ผูกไว้แล้วไปไสดิ เอา ไปทางใดแล้วบาดนี้เจ้าของบ่เห็น แม่นนี่หยังนี่ <laughs> เอา ผูกไว้แล้วไปทางใดบาดนี้ เบิ่งหาเจ้าของคือบ่เคยเห็นเจ้าของคนใดเด้ นี่หมองมีเจ้าของนี่คือสิแม่นเนี่ย แม่นอยู่บ่บาดนี้แม่ลูก25เอาสองตัวนี่25ลูกเพิ่นบ่นี่ลูกเพิ่นบ่นี่ ตัวผู้ลูกตัวผู้ลูกเพิ่นอยู่ แม่ลูก25ตัวแรกเพิ่นบ่นี่หรือตัวสอง
ลูกแรกตัวแรก
โอ้ลูกแรกแม่เพิ่นก็ได้ร้อยเท่าใดขึ้นไปหรอ
435นี่ละ
135บวกนี่แหละเนาะเอานี่คือเบิ่งกล้องดีแท้บาดนี่
ดีแท้นี่
เอาเป็นแต่เลี้ยงตัวซะน่ะ
บ่ว่างเด้
ขาเพิ่นก็ดี บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิหยัง
ขายับขาเย็บขาโทกระถอนบ่ได้
บ่มี
135ขึ้นเนาะ ไหนลูกนี่ได้ลูกคนได้ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ เอาตัวผู้แม่ลูก 25,000แม่ลูกนี่ 25,000
ต่อกะสิหลุดอยู่
เอาหลุดได้อยู่ <laughs> เอาจักหน่อยอยู่
หลุดได้อยู่เด้จังน้อยอยู่
เบอร์โทรครับ
098
098
41
41
573
573
69
69
ปฐมบันเทิงศิลป์
หมดแล้วบอกครับเบอร์นี่ บอกเทีละตัวผมก็งงคือกันเด้ เอานี่เอา 25,000แม่ลูก
25,000
คุณพ่อปฐมบันเทิงศิลป์
25,000แม่ลูกเลย
เอา เอามีงัวบ่เดี๋ยวนี้
พูดแล้ว
โอ้
ลากไป
ยผมก็งงเหมือนว่ามันมีงัวบ่มีงัวตัวนี้เอาพ่อใหญ่ปฐมบันเทิงศิลป์เนาะจากไสก็คือพ่อใหญ่ปฐมนี่
ฮะ
จากสารคามบ่
จากกสิณแล้วล่ะพ่อ
โอ้จากกสิณเนาะจากกสิณแล้วครับกาฬสินธุ์
25,000ต่อได้อยู่เด้
25,000ยังต่อได้ 25,000ยังต่อได้อยู่ เอา จูงไปใส่ครับจูงไปใส่นี่แบบนี้ผมจะเบิ่งอยู่นี่
บ่จูงไปใส่แล้วครับอยู่นี่ล่ะคน
มันหายากได้งัวแนวนี่ ตัวเมียบ่นี่
ตัวเมียครับ
แม่สาวเลย
ครับ
สวยๆเลยเพิ่นเป็น
สวยๆเลย
ซาโลเล่หรือ
ซาโลเล่ครับ
ซาโลเล่เนาะซาโลเล่หายากเด้นี่เท่าใดล่ะครับบาทนี่
เจ้าเอ็ดครับขามัน
21,000 21,000ค่ามันเป็นแม่สาวเพิ่นประมาณจักปีครับปีกว่า สูงประมาณจัก120นี่ล่ะเนาะ120ได้ว่าความสูง เจ้าของว่าเท่าใดแข้งขาบ่มีตำหนิ บ่มีตำหนิ 21,000เนาะ มีเบอร์โทรบ่ครับบัดนี้
บ่มี
บ่มีเบอร์โทรจ้อย <laughs> โอ้ยมาเสียดายแต่ดิ 21,000บ่มีเบอร์โทรซ้ำเอาใส่บ่เปลี่ยนหรือบ่มี
บ่มีครับ
บ่มี <laughs> อยู่นำผู้ใดโทรศัพท์น่ะ บ่มีเลย อยู่นำแม่บ้านก็บ่มี โอ้อยู่นำแม่บ้าน <laughs> เอาขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายเด้อ เอา ว่ากันอยู่บ่นี่ ต่อกันอยู่บ่
ว่าในตัวครับ
บ่ทันได้ต่อบ่ เท่าใดล่ะครับนี่
27
27
27,500
อ๋อถูก 27,700บักใหญ่ๆนี่บ่
ครับผม
สูงเท่าใดล่ะครับนี่
ประมาณ134ครับ
134วัดแล้วขาใหญ่ดีเด้อเอาพุ่นน่ะ
ลูกบักซุปเปอร์แมน
โอ้โค้งสร้างบักใหญ่นี่
14 เดือน
27,500ถูกอายุ14เดือนปี2เดือนนึงน่ะ นะครับเบื้องหน้าบ่ได้ขามันบักใหญ่ได้นี่ <laughs> เอานี่นะครับเด้อเอา 27,500ถูกเลยบาทนี่ เอาเบอร์โทรเลยครับบาทนี่
089
089
887
887
0258
0258ตัวผู้นะครับเด้อ 27,500 เนาะเอาเบอร์นี่แหละเอาอันนี้เป็นทีมงานเดียวกันบ่ห้อยหยังครับนี่
อะไรครับ
ห้อยหยังครับ
ห้อยปีครับ
ห้อยปีจากไสครับห้อยปีนี่
อยู่ไสบ้านครับ
โอ้ใช่ว่านอุดรธานี
น้องซีครับ
โอ้ใช่ว่านหนองซีบ่
น้องบัวเขาเนี่ยครับ
โอ้เป็นบ้านใช่ว่านบ่แม่นอำเภอเนาะ โอ้หนองบัวอยู่ใกล้แล้วบ้านใช่ว่านเอา 27,500 ยังตัวรองได้เนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับ อันนั้นเป็นทีมงานบ่ครับบ่ อ๋อของผู้ใดแล้วนี่ ไปทางไหนเลยนะ ใส่ทางใดแล้วห้องเจ้าน่ะ บักนี่บ่
อันนี้ขายเหรอจ้า
โอ้ขายแล้วเหลือยังบ่สั่น
เหลือแต่แบบอันไทยน้อยนี่จ้า
ฮะ
เหลือไทยน้อย
เท่าไหร่ไทยน้อยนี่
ไทยน้อยอยากได้10,000จ้า
10,000
จ้า พอหมาหน่อย
<laughs> เอา10,000เด้อเด้อ10,000งัวไทยน้อย เพิ่นเป็นตัวเมียบ่
ตัวผู้จ้า
เอาตัวผู้บ่เนี่ย เอาเบิ่งทรงคือเป็นตัวเมียตัวผู้10,000
หมื่นทวนจ้า
อันนี้ขายแล้ว
อันนี้ขายแล้วจ้า
เบอร์โทร
082
082
883
883
1446
1446
จ้า
ห้อย
ตุ๊กกี้บ้านนาจารจ้า
ตุ๊กกี้บ้านนาจัน
จ้า
ไอติมกะทิทอดสด
จ้า
แซ่บๆน้องตุ๊กกี้
จ้า จ้า
มาเลย
จ้ามาหมื่นเดียวโทรมาเลยจ้า
10,000 เดียว10,000 เดียว 10,000 เดียวโทรมาเลยเอาขอบคุณหลายๆ มาเอาเรื่องของน้องตุ๊กกี้บ่ถึง เอาว่าจังไดเนี่ยเอาไปใส่นี่
เอามาขายครับ
โอ้หูยาวๆนี่นะว่าโท
ไปเทียบด้วยกันมันพอกับลูกกันติดี
ตัวผู้ <laughs>
ง่วงแล้วมาส่งลูก
ตัวผู้บ่ครับบ่
โอ้ตัวผู้
โอ้เท่าใดล่ะตัวผู้ยังไงเนี่ย
อยาก33,000ครับ
33,000 33,000โหนกตั้งๆนี่ละเนาะเอาบอกไงเลย33,000เอางัวหลายจักหน่อยบอกนี่
ว่าหลายครับผมว่า
อันนี้พ่ออันนั้นลูกพ่อมันส่งลูกว่านี่
เอา พ่อมาหาลูก เอาพ่อมาหาลูกแล้วบ่ โอ้ เอา33,000เด้อบักใหญ่เนี่ย ประมาณจัก140ขึ้นหมดแล้วเนาะความสูง
ใหญ่คักเนาะ
ใหญ่ๆ เอาใหญ่ๆ เพิ่นใหญ่เพิ่นใหญ่ หูยาวๆนี่แหละเอา โอ้ โอ้ โอ้ยน้องตุ๊กกี้เนี่ยคือดื้อแต่น้อง
งัวชนครับงัวชนงัวชน
เอา เอา
เบิ่งเด้อผีทางเด้องัวชน
เอางัวว่าเป็นหยังแต่ว่าระวังคนเด้อผู้จูง ให้ก็งัวผู้จูง เอาน้ำงัวตัวนี้ได้ตัวนี้ 33,000 ในสูงได้150พุ่นละ
เนี่ยมันหอดจังหวัด
เอาคนต่อกันอยู่คนต่อกันอยู่ คนต่อกันอยู่ แม่นหยังตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้ มันคือนั่นเด็ดงัวเจ้า ไปทางไหนเนาะบ้านนี้เบิ่งกันนะ เออ <laughs> หามองติ ตีมองเลยติมา ทายแล้วตัวนี้ทายแล้ว ห้อยปรำ
ครับ
ได้อะไรมา
27,000นึงนะครับแต่ว่าให้ซ้ำกันแปดปากแล้ว
27,000 27,000บ่ห้อยปรำ
ครับ
บักใหญ่เลยร้อยเท่าไหร่ดิ
ห่วยมันบ่ลอยเศร้าขึ้นที่ครับ
130พุ่นละ30 ตัวผู้เนาะ
รอ ก็ผู้จูงครับ
ฮะ
รอก็ผู้จูง
รอก็ผู้จูงโอ้ยสูงก็ผู้จูง เอา
ครับต่อได้จะนี้จากกัน
27,000 ต่อได้ตัวนี้จากกัน
ครับ
เบอร์โทร
064
064
963
963
1392
1392เอา นี่คืองัวผู้จูง
ห้อง 27,000นะพ่อ
ห้อยปรำ
27,000ครับ ครับ
ห้อยปรำเอาต่อกันห้อยปรำสารคาม
เอาห้องพ่อห้องต่อ
ร้อยปรำสารคามน้ำโบเกียว เอาไปทางไหนละบาทนี่
ซื้อ230,000นี่
ใส่230,000
ซื้อ230,000
230,000
โอ้ยอยู่บ้านไหม มา3 4โมง
ของแท้เลย
บ่เป็นตะลงหรอกว่าแนวนี้มันลงเฉียงซะ
เอาไว้ลูกมันบ่นั่น
ลูกแล้วครับนี่แม่กับลูก
โอ้บอกครับ เอา
20,000
บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
20,000
ของห้อยห้อยหยังก่อนนี่
ห้อยดีเด้
ห้อยลี่เนาะ
บ่เป็นหยังพ่อ
เอา ได้งามมาก่อนยังลงเนาะ
ถืออยู่
ของแท้ของผู้ใดเนี่ยของแท้มื้อนี้ แม่ลูก
แม่ลูกครับ
เท่าไรเท่าไร
25 25
25แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
25
ลูกตัวที่แรก
ลูกตัวทีแรก
แล้วก็ครับหน่อยใหญ่
พ่อเว้าไทยได้มื้อนี้
หน่อย
อันนี้เป็นลูกตัวทีแรก เป็นตัวเมีย
ตัวเมีย
เอา แม่เพิ่นเบิ่งกันนะเบิ่งแม่เพิ่นกันนะ ดูแม่ก่อน จะดูนางต้องดูแม่
ตำหนิติเตียนไม่มี
ตำหนิติเตียนไม่มี สูงเท่าไหร่
140
โอ้ยฮอดอยู่บ่140ฮอดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
130
ประมาณนี้แหละประมาณ135บ่ ใส่แล้วลูกเพิ่น บ่มีตำหนิหยังเนาะ
พูดเรื่องว่าไปส่งอันนั้นหมดเรื่องวัน
โอ้ยส่งไกล
ขาทรกขาถอนไม่มี
ไม่มี
รับประกัน
รับประกันคุณภาพ
หันมาเลยแล้ววัน
รับประกันนี่โอ้ยลูกเพิ่นคือสีแดงดีครับเท่าเด้อ
เลยครับลูกเอฟครับลูกเอฟงาม
โอ้ลูกดีตัวนี้ลูกตัวเมียนะครับเด้อเอาเป็นลูกแรกเพิ่นเด้อเนี่ย อันนี้เป็นลูกแรกนะครับ เอาในราคา
25,000ครับ
25,000ยังต่อรองได้
ต่อรองได้น้อยนึงครับ
น้อยเดียว เดี๋ยวเด้อเอาเบอร์โทรมันก่อน
สนใจติดต่อ
เบอร์โทร
081
081
321
321
4126
4126
พ่อทวีเชียงเครือ
พ่อทวีเชียงเครือ
ครับผม
มื้อนี้เว้าไทยจนเจ็บกกลิ้นนะมื้อนี้ <laughs> พ่อทวีเว้าไทยพ่อผมเว้าไทยจนเจ็บกกลิ้นหมดเอาโทรมาเลยเด้อเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
ลูกดีเด้อเด้อเอาแม่ลูกลูกแรกเด้อ
แดงงาม
เอาขอบคุณหลายพ่อทวี เอามาทั้งพี่บาทนี่
นี่วันนั้นเนี่ย นี่ก็ลูกตัวเมียเนี่ย
ลูกตัวเมีย
เว้าไทยเหมือนเดิม
ราคาหลายไปเนาะ
เป็นลูกตัวเมีย
30,000
เปิด30,000อันนี้ลูกตัวเมีย
บ่หลาย
ลูกแรกลูกสองแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้หายอยู่
ลูกสามตัวนี้
โอ้ลูกตัวที่สามเพิ่นน่ะเนี่ยเป็นตัวเมียนะครับแดงๆนี่แหละ เอาลูกตัวที่สามแล้วเอาสมบูรณ์ดีได้ลูกเพิ่นเนี่ยเนาะให้ลูกแดงดีเนาะแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
140
140ขึ้นเนาะยาวก็ยาว เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนบ่นี่นี่นะครับเอาไปเลี้ยง
มาเดี๋ยว จะขายด้วย
เขาก็สวย
ครับแม่น
เอาแข้งขาดีมัดนี่เอาให้ลูกก็ดี ให้ลูกก็ดี ไม่มีตำหนิ ในราคา
30,000
เปิด30,000
ทวนทวน
ทวน
30,000ทวนทวน <laughs> อยากขาย30,000ทวนทวนเอา
ลูกก็ขาย
คม ได้โค
อยากได้เงินไป
รมเดียวนี่บ่โคมเดียวนี่บ่
ปลูกม่วงแสน
โอ้โคมเดียวนี่บ่
ผมเดี๋ยวนี่แม่สาวนี่
เอามีอยู่บ่ ใส่แล้วบาดนี่เอาโคมนี่30,000ถ้วนเด้อนี่เด้อแม่ลูกลูก ที่สาม ใส่ตัวสาวบาดนี่ แม่สาว
ได้ครับ
โอ้ยบรมได้อะไรมาวันนี้น่ะ ได้งัวน้อยมาเหลือแต่ตัวโคโล
ไปถามถึงนานมา
ใส่แล้วผู้จูงบาดนี่โอ้ มาเข้าแสงแดดเบิ่งกันน่ะแม่สาวสวยๆนี่เนี่ย
ว่าเขาแสงแดด อ๋อเอาวัน
เท่าไรบาดนี่เท่าไรล่ะ
5,000 15,000
15,000
เปิดหน่อยๆเลยเปิด
เอาหน่อยๆเลยบ่เนี่ย 15,000 แม่สาวบ่เดี๋ยวนี้แม่สาวสีแดงๆนี่นะ
เอาบอกเอากันแล้ว ครับ15,000
สูงประมาณจัก 130บวกนี่แหละเนาะ
35 แม่
เอาอายุประมาณจักปีกว่าแข้งขาบ่มีตำนี้
ปี บ่มี
เอา สีแดง
15,000
15,000ซุปเปอร์ถูกแม่สาวเด้อครับเด้อนี่เด้อเอาบ่มีตำนี้ยังดอกเด้อเอา15,000เนาะ หมดแล้วบัดนี้ เบอร์โทร
โชว์มาไอ้สัตว์
เอา
โชว์เจ้ามา
เดี๋ยวเอามา
เอาเบิกเท่ใช่ด้วยกัน
มี หามาเบอร์โทรบัดนี้30,000กับ15,000มาคือถือกเถอะบัดนี้ ถือกมีเบอร์โทรบ่ละบัดนี้ หาเห็นบ่
084
084
4 19
4 19
6
6
238
238หมดแม่นบ่ เอาอันตัวนี้15,000เด้อแม่สาวนี่ แม่ลูกนั่นคือ30,000เอา พ่อหยังครับ
พอลุย
พ่อโดย
ครับ
โดจะโดยไม่เอกโดยนี่บ่
ครับ
พ่อโดยจากไสครับ
โพชัย
โพชัยร้อยเอ็ดน้ำท่วมอยู่บ่
ท่วมอยู่
โอ้ยท่วมอยู่เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อโดย
ว่าน้ำท่วมจะว่าขายถึง
โอ้ง่วน้ำท่วมเลยขายถูก เอาเงินไปซื้อเขา
แมน
เอาขอบคุณหลายพ่อโดย ห้อยดมบ่เนี่ย
ครับผม
โอ้เท่าใดล่ะครับห้อยดม
อยู่สามสี่ตัวครับพอดี
เท่าใดล่ะแม่สาว24,500มีรายละเอียดครับเอาแม่นี่เด้อ
ท้องพริกแดง
มีรายละเอียด ผมบอกบ่ได้ เอาสูงประมาณเท่าใดครับ
135
130บวกเนาะแข้งขามีอย่างนี้บ่เรื่องได้เอาแม่สาวมีรายละเอียดเด้อแม่นี่เด้อ เอาแม่สาวมีรายละเอียดเอาบ่มีตำหนิหยัง ไม่มีตำหนิบักกะโลงเพิ่นบ่นั่น
มาขอ
โอ้เสียงดังดีตัวสั่น
เดี๋ยว
เอาเป็นแม่สาวนะครับเด้อแม่สาวแม่สาว เอามีรายละเอียดครับแม่สาวแม่นี่เอาโทรสอบถามได้เด้อใช่งัว พี่ อันเท่าไหร่ก่อนราคานี่
24,500
24,500ใส่แม่ได้อีกบัดนี้
เนี่ยแยกลูก
แม่อันนี้แม่ลูกเพิ่นบ่นี่
พอครับลูกตัวนั้นน่ะลูกตัวนั้นนี่แยก
โอ้อันนี้เป็นแม่แยกลูกได้ลูกเดียวบ่
ลูกเดียวลูกแรกแยกได้สองมือ
ลูกเดียวลูกแรกแยกไปสองมื้อ
ครับ
ได้ลูกเดียวแยกไปสองมื้อได้ลูกเดียวเนาะ
ครับ
เปิดเพิ่นเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ตัวนี้เปิด 17,500
17,500คือถือค่าเสียบาทนี่
ตัวนี้แยกลูก
17,500เอาสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
140หรอก
140เนาะแม่แยกลูกบ่มีตำหนิหยังเนาะ
มีอย่างจักอย่าง
17,500
ครับ 17,500
17,500เด้อแม่นี่เด้อแม่แยกลูก
7,500
เอาบัดนี้แม่ลูกบ่ลูกเพิ่นนอนนี่เนี่ยนะ
อันนี้แม่ลูกครับนี่
โอ้นี่แม่สีเขาเอิ้นสีกาบไรบ่นี่
สีอย่างสีมุม
สีมุมสีกาบไรสีกาบไร
มุม หัวเท้า
งัวเท่าอันนี้เป็นลูกเพิ่นลูกตัวเมียตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้
โอ้ลูกผู้ลูกแรกลูกสองแล้ว โอ้ลูกตัวที่สองได้นะเด้อลูกตัวผู้ตัวที่สอง นะครับแม่อันนี้ก็ที่สูงเท่าไหร่แล้วครับแม่เพิ่น
145ยี่ดอกตัว
145เนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
มีแต่มีอย่างจักอย่างครับ
ไม่มีตำหนิจักอย่างได้ครับแม่ลูกในราคาเท่าไหร่ก็
ราคา19,700
โอ้19,700นี่ได้ลูกเพิ่นนะครับเด้อเนี่ยเด้อ เอาเป็นลูกตัวผู้นะครับเด้อ19,700บ่พอเศร้า โอ้ย้อนแสงไม่พอเศร้า เอาโคมนี่เด้อครับเด้อแม่ลูกนี่19,500
กินยาดี
กินยาดีเลี้ยงง่ายเนาะ19,500เนาะ เอา19,500เด้อเด้อ หมดแล้วมันบ่บาทนี่
ครับ หมดแล้ว
เอาเบอร์โทรครับบาทนี่
092
092
823
823
3084
3084
ครับผม
ห้อยดม
ครับ
อำเภอสมเด็จ
ครับสมเด็จนี่ละ
กาฬสินธุ์นี่แหละเนาะ
รอมารถ
ติดต่อมาเลย
ครับ แม่แยกลูกก็จะถือ
ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อเอาจะมีคลิปที่2ที่3นะครับ ก็ขอเราติดตามเพราะว่าตลาดสมเด็จเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับหนองงัวหลายนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ